สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเฉลยข้อสอบ A Level นะครับปี 65 ตอนนี้อยู่ที่ข้อ 40 แล้วนะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับในของในส่วนเป็นข้อสอบปรนัยนะครับ หรือข้อสอบกากบาทนั่นเองนะครับ ยังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าเคมีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า จากปฏิกิริยาการแยกสลายด้วยไฟฟ้าหรืออิเล็กอีสระอี อือเล็กละหนึ่ง อิเล็กครับของอิเล็กหรืออิเล็กโทรไลซิสนะครับของสารละลาย AD โดยใช้โลหะแพลตินัมเป็นขั้วไฟฟ้าดังรูป ก็ให้ข้อมูลมานะครับ ข้อมูลตรงนี้จะเป็น E0 reduction เนาะถามพี่ว่าพี่บอลรู้ได้ไงฮะว่าเป็น E0 reduction ก็ สมการที่ให้มานะ เขารับอิเล็กตรอนนะครับมันรับอิเล็กตรอนเข้าไปเอาทำไมนี่มันไปฝั่งนี้เอา มันจะเฉลยนานเพราะหัวปากกานี่แหละ เอาใหม่นะ โอเค <laughs> หาเครื่องมือไม่เจอ จะเปลี่ยนหัวปากกาให้เป็นหัวเล็กนะฮะ โอเค เพราะมันรับอิเล็กตรอนเข้าไปครับเนี่ยเห็นไหม นะครับอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งสารตั้งต้นนะครับแสดงว่าสมการนี้เป็นสมการการรับอิเล็กตรอน แสดงว่าเป็นสมการ reduction นะครับ E0 ตรงนี้ต้องเป็น E0 reduction ทั้งหมดนะครับ สารที่มี E0 reduction สูงๆเป็นไงฮะ ชิงอิเล็กตรอนได้ดีใช่ไหมครับเขาบอกให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องนะครับทีนี้ก่อนจะไปพิจารณาข้อความเห็นระบบแบบนี้นะครับต้องบอกให้ได้ว่าขั้วไหนเป็นแคโทดขั้วไหนเป็นแอโนดขั้วไหนเป็นบวกเป็นลบอิเล็กตรอนวิ่งไปทางไหนนะครับตัวไหนได้รับได้จ่ายอิเล็กตรอนนะครับดูไม่ยากฮะดูไม่ยากเซลล์นี้เป็นเซลล์กัลวานิกหรืออิเล็กโทรไลต์ฮะ แน่นอนเป็นอิเล็กโทรไลต์เพราะเขาบอกมาแล้วใช่ <laughs> ในความเป็นจริงดูไม่ยากครับอิเล็กโทรไลซีสนะครับหรือเซลล์อิเล็กโทรไลต์เกิดเองไม่ได้ฮะพอเกิดเองไม่ได้นั่นหมายความว่าต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับต้องมีแบตเตอรี่ นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการวิ่งของอิเล็กตรอนกำหนดการวิ่งของกระแส กำหนดขั้วบวกขั้วลบเลยครับ เพราะว่าจากสัญลักษณ์แบบนี้นะครับถ้ายังจำได้ส่วนใหญ่เจอในวิชาฟิสิกส์เนาะ ขีดยาวเป็นบวกใช่ไหมฮะขีดสั้นเป็นลบ ตรงนี้นะครับเป็นแผ่นตัวนำนะครับแน่นอนเป็นแผ่นตัวนำมานำไฟฟ้าเอาลวดตัวนำมาแตะกับขั้วลบลวดตัวนำนี้ก็ต้องเป็น ลบถูกต้องครับ ลวดตัวนำตรงนี้แตะกับขั้วบวก ก็ต้องเป็นขั้วบวกไปด้วยทีนี้อิเล็กตรอนจะวิ่งไปทางไหนนะครับ ก็อาศัยเรื่องของความรู้ของไฟฟ้าที่ใช้ในฟิสิกส์ก็ได้ครับ กระแสไฟฟ้านะครับไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำไหลจากบวกไปหาลบนะครับอันนี้คือ I กระแส แสดงว่าอิเล็กตรอนต้องไหลสวนทางฮะเดี๋ยวพี่เขียนไว้ก็ได้อันนี้คือ I ฮะ กระแสไหลมาทางด้านนี้ อิเล็กตรอนจะไหลสวนทางนะครับดังนั้นอิเล็กตรอนไหลมาทางด้านนี้ฮะ ดังนั้นขั้วลบตรงนี้นะครับ จึงเกิดการ รับอิเล็กตรอนนะครับพออิเล็กตรอนวิ่งมาทางขั้วนี้ แสดงว่าขั้วนี้ ขั้วลบต้องเป็นขั้ว แคโทดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น แอโนด กำหนดแคโทดแอโนดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนสารละลายนี้เป็นสารละลาย AD A เนี่ยเป็นไอออนบวกฮะ D เป็นไอออนลบ รู้ได้ไงครับ โจทย์บอกมาฮะ <laughs> โอเค แน่นอนแหละ บวกก็ต้องวิ่งไปหาลบ ลบวิ่งไปหาบวก แสดงว่า A ไอออนเป็นบวกใช่ไหม เขาต้องวิ่งไปหาขั้วลบเนาะ แสดงว่า A ไอออนวิ่งมาตรงนี้ ทีนี้พอมันเป็นสารละลายฮะ มันต้องมีน้ำด้วย เพราะน้ำเนี่ยรับอิเล็กตรอนก็ได้ จ่ายก็ได้ มีน้ำไปด้วยฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนขั้วบวกก็ต้องเป็น D ไอออนวิ่งไป นะครับ แล้วก็ต้องมีน้ำวิ่งไปด้วย ทีนี้ที่ขั้วแคโทดแอโนดเกิดไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะแคโทดเกิดการรับอิเล็กตรอน ดังนั้นนะครับ ตัวที่จะรับอิเล็กตรอนก็ต้องเป็นตัวที่ มีความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลสิ A เนี่ยโอ้โหรับอิเล็กตรอนลบ 2.93 น้ำรับเท่าไหร่ฮะไอทีนี้มาดู พี่มันมีน้ำทั้งคู่เลยฮะ แล้วไหนน้ำรับน้ำจ่ายฮะ ไม่ยากครับ น้ำรับอิเล็กตรอน แสดงว่าน้ำต้องอยู่ฝั่งเดียวกันกับ อิเล็กตรอนถูกไหม ใช่ไหมล่ะ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ แสดงว่า E 0เท่ากับลบ 0.83 อันนี้โวลต์นะฮะ ลืมเปลี่ยนภาษาชัวร์ ทีนี้ฝั่งแคโทดจะเกิดอะไรขึ้น เกิดการรับอิเล็กตรอน รับ DE 0ต้องสูงกว่าฮะ แสดงว่าตัวที่ได้รับก็คือน้ำ แน่นอน น้ำรับแน่นอน เพราะน้ำ E 0สูงกว่าไง ทีนี้ ฝั่งแอโนด เมื่อกี้แคโทดแย่งกันรับ แอโนดต้องแย่งกัน จ่ายอิเล็กตรอนฮะ แย่งกันจ่ายอิเล็กตรอนนะครับ โอเค จ่าย DE 0 reduction ต้อง ต่ำๆนะ ดู E 0 reduction ไปเลยนะครับ เพราะรับดี ต้องจ่ายแย่ใช่ไหมครับ รับแย่จ่ายได้ดี ทีนี้นะครับจะจ่ายแย่งกันจ่าย จ่าย DE 0 reduction ต่ำๆ D อ่ะ0 จุด D จ่ายD 0.54 น้ำจ่าย 1.23 แสดงว่าตัวที่ได้จ่ายก็ต้องเป็นสาร D ใช่ไหมครับ เพราะ E 0 reduction มันต่ำกว่า รับแย่กว่าไง เลยจ่ายดีกว่า นะครับ แสดงว่าตัวที่เกิดคือ D ตัวนี้ โอเค รู้ทุกอย่างละ เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าที่ขั้ว anode D ได้ จ่ายอิเล็กตรอน D จ่ายอิเล็กตรอนไปก็เกิดเป็น D2 ขึ้น ก็ดูสมการย้อนกลับไปเลยครับ แสดงว่าตัวที่เกิดขึ้นคือตัวนี้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไฮไลท์เป็นสีแดงแล้วกัน อันนี้คือฝั่งแอโนด อันนี้คือฝั่งแอโนด ส่วนแคโทดใครได้รับนะ น้ำรับใช่ไหมครับ น้ำรับก็จะเกิดตัวนี้ ไฮไลท์กัน น้ำรับก็เกิดตัวนี้ เกิดแก๊สไฮโดรเจนขึ้น เกิดไฮดรอกไซด์ขึ้น อันนี้คือที่ขั้วแคโทดฮะ ครบแล้วครับข้อมูลเรา ไปดูซิว่าใครถูกใครผิดฮะ ได้เวลาของนักสืบแล้ว 6 นาทีแล้วหรอ <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปโลหะที่ต่อกับขั้วลบเดี๋ยวก่อนพี่ลืมบอกไปนิดนึง คือทำไมตรงนี้เวลาตอนพี่พิจารณาตอนจ่ายอิเล็กตรอนนะครับ หรือรับอิเล็กตรอนพี่ไม่พิจารณาขั้ว โทษทีลืมบอกไปเผอิญโจทย์เขาบอกมาแล้วว่า ใช้โลหะแพลตินัมฮะ โลหะแพลตินัม แสดงว่าเป็นขั้วเฉื่อยครับ แสดงว่าขั้วไม่เกิดปฏิกิริยาด้วย ไม่ต้องพิจารณาขั้วครับ เป็นขั้วเฉื่อย จะมีอีกคำหนึ่งนะครับที่ใช้แทนขั้วเฉื่อยก็คือพวก แกรไฟต์นะครับ ในโรงงานใช้นะ โรงงานที่พี่เคยอยู่อะฮะ ตอนนั้นทำเงินให้บริสุทธิ์ทำเงิน 92.5% นะครับ จะใช้ ตัวของขั้วฮะ เป็น แกรไฟต์ใช่ แต่ก็หลายปีแล้วฮะ ออกมาหลายปีละ ไอ้นี้มาดูซิกอไก่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปโลหะที่ต่อกับขั้วลบ ของแบตเตอรี่จะหนาขึ้น เฮ้ขั้วลบขั้วลบขั้วนี้เนาะ ไม่มีโลหะใดๆเกิดขึ้นเลยครับ เพราะขั้วแคโทดใช่ไหมฮะ ขั้วลบคือแคโทด มีน้ำนะ มีไฮดรอกไซด์กับแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้น ดังนั้นที่บอกว่าขั้วลบหนาขึ้นจึงขี้จุฮะ ไม่ถูก ถ้าใช้แบตเตอรี่ที่ให้ค่า EFM มากกว่า 1.37 โวลต์ ปฏิกิริยานี้สามารถเกิดขึ้นได้ อาจจะได้ไม่ได้ เราเช็ค E0 เซลล์ เช็ค E0 ของอันนี้นะครับ ก็หาได้จาก E0 ของแคโทดลบแอโนด ก็จะเป็นลบ 0.83 ลบกับ 0.54 จะได้เท่ากับเป็นลบนี่ได้ 7 เท่าไหร่เอ่ย 13 ลบ 1.37 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าอยากให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นนะครับ เราต้องไปต่อกับแบตเตอรี่ที่ให้ความต่างศักย์อย่างน้อย 1.37 โวลต์นะครับ ลบตรงนี้หมายความว่าเกิดเองไม่ได้นะครับ จะต้องมีแบตเตอรี่ ซึ่งก็ตรงพอดีข้อนี้ถูก มีแก๊สเกิดขึ้นที่แคโทดถูกต้องครับ แก๊สไฮโดรเจน ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่และคอควายครับ ตอบข้อ 4 ฮะ ยาวมากเกือบ 9 นาที